โรงเรียนโพธิ์คำประชาสรรค์ตั้งอยู่ที่บ้านโพคำ หมู่ที่ 9 ตำบลแซงบาดาล อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ 3 งาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอน 2 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น 79 คน มีข้าราชการครู 4 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางอริศราผุดผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิ์คำประชาสรรค์ โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ด้าน ดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ ในการบริหารงานวิชาการ มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. พัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาไทย โดยเน้นให้นักเรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ ตามเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละช่วงวัย ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้ในระดับที่ดี 2. ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และยกระดับผลการศึกษา การทดสอบความรู้ขั้นพื้นฐาน NT O-NET 3. ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย 4. ผู้เรียนต้องเรียนรู้ด้วยการลงมือกระทำ การวิเคราะห์ปัญหา การอ่าน การเขียน 5. ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ในระดับปฐมวัย ได้มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย 2. การบริหารงานงบประมาณ 1. การวางแผนบริหารการจัดการงบประมาณ ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีเพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสม เสนอของงบประมาณในแต่ละปี จัดสรรและใช้จ่ายงบประมาณโดยยึดหลักความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ 3. การบริหารงานบุคคล 1. การวางแผนอัตรากำลัง จำแนกภารกิจหลัก และวิเคราะห์การสรรหาบรรจุบุคลากรขององค์กรอย่างเป็นระบบตามวัตถุประสงค์ การจัดโครงสร้างและระบบงานตลอดจนพิจารณาทางเลือกอื่นที่เหมาะสม 3. การเสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม บุคลากรโรงเรียนโพธิ์คำประชาสรรค์ทุกคนมีความมุ่งมั่นศรัทธาต่อวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นที่พึ่งศรัทธาของผู้ปกครอง นักเรียน หรือผู้ที่มาติดต่องานราชการได้อย่างดี 4. การพัฒนาส่งเสริมยกย่อง และเชิดชูเกียรติ บุคลากรโรงเรียนโพธิ์คำประชาสรรค์ทุกคนมีทักษะในการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้บริหารมีการจัดการองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งนี้มีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การใช้สื่อไอที การทัศนศึกษา การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ทักษะและเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนาจัดกระบวนการทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การบริหารงานทั่วไป 1. โรงเรียนมีเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการพัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่สะดวกต่อการใช้งาน การติดต่องานราชการ และหน่วยงานอื่นๆ 2. การดูแลอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค 3. การจัดวางระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา ได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก การป้องกันปัญหายาเสพติด ส่งเสริมสุขภาพอนามัย ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ 4. การจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดสรรอุปกรณ์เกี่ยวกับการศึกษาให้เอื้อประโยชน์ มีความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนของบุคลากรในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพิ่มศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยทางด้านเทคโนโลยี 5. การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ชุมชนมีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาจัดการศึกษาแก่บุตรหลานมากขึ้น 6. การจัดทำสำมะโนนักเรียน การรับนักเรียน การจัดทำเอกสารต่างๆ อย่างเป็นระบบระเบียบ ง่ายต่อการติดต่องานราชการ เช่น เอกสารประจำห้องเรียน การจัดทำทะเบียนรายบุคคล การรับนักเรียนปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้จัดทำประกาศนโยบายการรับนักเรียน 7. การสื่อสารประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกโรงเรียน ผู้บริหารมีการจัดประชุมครูบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ และมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานโรงเรียนโดยสื่อต่างๆ เช่น วารสารโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลกับนักเรียนมากที่สุด จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากรโรงเรียนโพธิ์คำประชาสรรค์ ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนโพธิ์คำประชาสรรค์มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ นักเรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทุกคนมีความสุขที่ได้ร่วมทำกิจกรรม มีความรักในงานที่ทำ และตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน
O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance. เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรม หลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย ให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสู่สากล การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน สอนให้คนค้นพบตัวตน เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ